คดีนี้คุณผู้ชมฮะถ้าป้าติ๋มเนี่ยไม่ได้ตำรวจไม่ได้พี่ทนายพี่ทนายก็อย่าดุเขาเลยนะเข้าใจว่าพี่ก็ต้องช่วยเหลือเรื่องข้อกฎหมายคือบางเรื่องเนี่ยผมอาจจะเล่าออกอากาศทั้งหมดไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าพี่ทนายเนี่ยเขากำลังช่วยป้าติ๋มอยู่ผู้กำกับเองเนี่ยวันนี้ท่านให้ข้อมูลซึ่งดีมากคดีนี้ตำรวจเนี่ยการันตีเลยว่าอย่างแรกแคทเธอรีนใช่ไหม
ใช่
ฆ่าตัวตายครับแล้ววันนี้ผมไม่ให้เสียเวลานะฮะผมจะเปิดพินัยกรรมตัวจริงคุณผู้ชมอย่างนี้เวลาคนไปฟังช่องอื่นก็ไม่ได้ว่ากันเพราะบางคนเนี่ยเขาสงสัยบอกเอ๊ะมันเหมือนตั้งคำถามกลับมาช่อง8อีเมลกับพินัยกรรมอันไหนคือตัวจริงเราต้องบอกกันว่าเมื่อวานนี้เนี่ยที่เราเปิดตั้งแต่ครั้งแรกช่อง8นำเสนอคืออีเมล
ใช่
ต้องขอแก้ไขด้วยครั้งแรกเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าเป็นพินัยกรรมมันคืออีเมลที่แคทเธอรีนเนี่ยส่งไปหาเพื่อนก็คือเอ็มมานูเอลแล้วก็ส่งไลน์เนี่ยไปหาป้าติ๋ม
ค่ะ ป้าติ๋ม
แล้วหลังจากนั้นพอเราไปคุยกับป้าติ๋มคุยกับพี่ๆตำรวจเขาบอกพินัยกรรมเนี่ยอยู่ในเซฟจนกระทั่งเมื่อวานนี้เราก็ไปได้เจอลักษณะเหมือนกับเป็นอีเมลซึ่งเขียนลักษณะรายละเอียดของพินัยกรรมเอาไว้ ปรากฏว่าวันนี้เราได้ตัวจริงพินัยกรรมมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
และไม่ต้องถกเถียงกันอีกแล้วประเด็นคือวันนี้นักกฎหมายกำลังถกกันว่าเอ๊ะถ้าแหม่มพิมพ์เนี่ย ป้าติ๋มก็ไม่ได้สิถ้าพิมพ์แบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะ เพราะเมืองไทยเนี่ยต้องเซ็น
ค่ะ
เปิดพินัยกรรมขึ้นมาฮะเปิดจากเซฟเลยฮะเปิดตัวเต็มขึ้นมานี่คือหน้าปกพินัยกรรมฉบับจริงครับต้องขอบคุณทางตำรวจเป็นอย่างยิ่งเดี๋ยวจะบอกนะฮะเพราะวันนี้ตำรวจเนี่ยแหละฮะเป็นพยานบุคคลซึ่งทำให้คดีนี้น่าจะจบได้อย่างสวยงาม ผมเอ่ยชื่อท่านผู้กำกับหน่อยผู้กำกับเกาะสมุยพันตำรวจเอกไกรฤกษ์งามศรีอ่อนคุณผู้ชมครับภาพนี้สำคัญยังไง ทีมงานขยายลายเซ็นแหม่มมาไหมที่สั่งให้ทำมีไหม คุณผู้ชมฮะ ปรากฏว่านี่คือฉบับพินัยกรรมที่แหม่ม ไปเซ็นที่สำนักงานทนายความของพี่ทนายความดีมากค้างเอาไว้อย่างนั้น หรือคุณผู้ชมดูนะฮะคือวันนี้เขาถกกันซึ่งมีประโยชน์มากทำให้เรามีความรู้ว่าอ๋อเมืองไทยเราเนี่ยถ้าสมมติเป็นแค่การพิมพ์ข้อความเช่นสมมุติว่าเมย์เสียชีวิตขอยกรถให้คนนี้ไม่ได้นะฮะมันต้องเซ็นแล้วมันต้องมีพยาน
ค่ะ
คุณผู้ชมครับแหม่มเธอรอบคอบมากเศรษฐีนีคนนี้และเปิดภาพตู้เซฟคู่ขนานกันขึ้นมาเลยก็ได้ฮะ ปรากฏว่าตำรวจกับพี่ทนายความเนี่ยคุณผู้ชมฮะได้นำพินัยกรรมออกจากตู้เซฟมีภาพนิ่งตู้เซฟนี่ฮะเรียบร้อยแล้วและนี่คือซ้ายมือโฉมหน้าพินัยกรรมฉบับตัวสมบูรณ์ที่สุดที่ช่อง8ได้มาพินัยกรรมตัวนี้มีความสำคัญเนี่ย
ค่ะ
โดยมันมีลายเซ็นของแหม่มกำกับเอาไว้ คุณผู้ชมครับหมายความว่ายังไงหมายความว่าแหม่มไปทำพินัยกรรมก่อนเธอจะตายแล้วตัวแหม่มเองเนี่ย ให้ทนายความพร้อมกับพยานเซ็นกำกับ นี่คือโฉมหน้าพินัยกรรมและในพินัยกรรมมีข้อกฎหมายถูกต้องครบถ้วนทุกประการ แหม่มเซ็นกำกับก็คือแคทเธอรีน ในหน้าที่ระบุพินัยกรรมตามที่เมื่อกี้เปิดให้ดูนี่คือลายเซ็นของแหม่มนะฮะและเพื่อนรักของเขาเอ็มมานูเอล
ค่ะ
ต้องฝากบอกด้วยไม่รู้เอ็มมานูเอลแปลภาษาไทยเป็นไหมฝากป้าติ๋มกระซิบบอกเอ็มมานูเอลอย่าร้องไห้
อืม
ล่าสุดเมื่อวานนี้เอ็มมานูเอลร้องไห้ เห็นป้าติ๋มกระซิบบอกกับช่อง8บอกเอ็มมานูเอลเขาเครียดมาก
ค่ะ
เพราะก็ต้องยอมรับฮะเราก็ห่วงป้าติ๋มเมื่อวานนี้เราเห็นว่าเอ็มมานูเอลขี่รถตามป้าติ๋มป้าติ๋มบอกว่าตอนนี้ป้าติ๋มปลอดภัย
อืม ค่ะ
เอ็มมานูเอลเนี่ยเขาเสียใจเพราะเขาคิดว่าคนไทยจะเข้าใจเขาผิดคิดว่าเขาจะขวางมรดกเอ็มมานูเอลคือพยานนะฮะ ที่เดินทางไปเซ็นพินัยกรรมร่วมกับแหม่มและก็ทนายความท่านผู้กำกับยืนยันกับช่อง8มาเนื้อหาพินัยกรรมผมจะแง้มแค่บางส่วนนะฮะเพราะบางอย่างอาจจะเปิดไม่ได้ คุณผู้ชมครับพินัยกรรมทั้งหมด ป้าติ๋มรับฮะ ขอบคุณพี่ทนายด้วยเพราะวันนี้จากการตรวจสอบ ผมขอดูหน่อยได้ไหมเอ๊ะทีมงานได้ทำทรัพย์สมบัติมาไหมที่เขาระบุว่าให้ที่ดินกี่ไร่อะไรยังไง เพราะในเนื้อหาพินัยกรรมที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเอกสารที่แหม่มเองเนี่ยเขียนเอาไว้ บอกว่าทำพินัยกรรมทั้งหมดที่สำนักงานทนายความพี่ท่านนี้อยู่ที่นี่และตอนทำพินัยกรรมสติสัมปชัญญะครบถ้วน มีลายเซ็นทั้งหมด ต้องเปิดคู่กับตัวลายเซ็นครับทีมงาน ล่าสุดท่านผู้กำกับบอกกับเราว่าในเนื้อหาพินัยกรรมที่ทุกคนสงสัยว่าป้าติ๋มจะได้อะไรบ้างสิ่งที่ป้าติ๋มจะได้ก็คือนางณัฐวรัยภูพองตาหรือป้าติ๋มจะได้รับที่ดิน1โฉนดที่ดินเปล่า2ไร่อีก1โฉนดรถฮอนด้าสีแดงอีก1คันรวมทั้งสมบัติทั้งหมดในตู้เซฟสร้อยคอและเครื่องประดับเงินในบัญชีทั้งหมดของแคทเธอรีนยกให้ณัฐวรัยภูพองตารวมมูลค่าทั้งหมดเกือบ100 ล้าน
อืม
และนี่คือพินัยกรรมตัวจริงอ่ะขึ้นคู่กันได้ขวามือลองเปลี่ยนเป็นทรัพย์สมบัติทั้งหมดเลยฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ทุกคนสงสัยว่าแหม่มเซ็นหรือเปล่าแหม่มเซ็นนะฮะ นี่ฮะ ท่านผู้กำกับยืนยันเลยว่าลายเซ็นทั้งหมดถูกต้อง
อืม
เพราะพี่ทนายความร่วมเซ็นกำกับเอ็มมานูเอลคือฝรั่งซึ่งเป็นเพื่อนสนิทรับรู้และยินยอมเซ็นปิดผนึกสมบัติเป็นของป้าติ๋มฮะ และนี่คือสมบัติทั้งหมดนะฮะที่ป้าติ๋มจะได้รับ ร่วม100 ล้าน
ค่ะ
ในเซฟยังมีมรดกอีกเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ตอนที่ท่านผู้กำกับเนี่ยท่านพลิกกระดาษให้ดูแต่เราไม่ขอดูข้างในนะเพราะมันจะมีความลับของผู้ตายเอาไว้แต่ท่านยืนยันว่าเอกสารถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างพันตำรวจเอกไกรฤกษ์งามศรีอ่อนท่านก็เลยยืนยันว่า หากตอนนี้ ไม่มีญาติ มาคัดค้านหรือถ้าญาติจะมาสู้หรือคัดค้านคงยาก เพราะท่านผู้กำกับการันตีกับพี่ทนายการันตีว่าพินัยกรรมสมบูรณ์โดยชอบทั้งหมดตามกฎหมายครับ ป้าติ๋ม ความดีของป้าทำให้คนไทยได้เห็นว่าทำดีย่อมได้ดีมันเป็นยังไง และขอบคุณผู้กำกับด้วย
ค่ะ
ฟังเสียงท่านผู้กำกับเปิดใจฮะไม่ต้องแย้งนะฮะสมบัติโดยชอบเป็นของป้าติ๋มทั้งหมดฮะวันนี้
จากการตรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับทั้งรองกับสอบสวนแล้วก็สืบสวนได้ลงพื้นที่นะครับ ได้ดูกล้องวงจรปิดนะครับทางกล้อง CCTV แล้วก็สอบสวนพยานต่างๆนะครับ จากการตรวจสถานที่เกิดเหตุแล้วก็มีเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานนะครับจาก วิทยาการนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับมีการเก็บ DNA มีการเก็บ
วัตถุพยาน
ครับวัตถุพยานในที่เกิดเหตุนะครับในเบื้องต้นนะครับบ่งชี้ได้ว่านางแคทเธอรีนฆ่าตัวตายเองครับกล้องวงจรปิดนี่ก็เห็นก็ดูว่าใครเข้าออกบ้างแล้วก็เห็นนางแคทเธอรีนนะครับเอาใช้ไม้ถูพื้นนะครับ
ยันกล้อง
เอากล้องลงก็อาจจะไม่ให้เห็นภาพที่มันสยดสยองอะไรทำนองนี้ครับ
อืม
ครับแต่ถ้าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์บ่งชี้เป็นอย่างอื่นนะครับเจ้าที่ตำรวจก็ต้อง ดำเนินการต่อไปครับจากการดูในโทรศัพท์แล้วก็ดูข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็สอบถามพยานเนี่ยทราบว่าแคทเธอรีนมีโรคประจำตัว นะครับเป็นโรคประจำตัวก็เป็นโรคเกี่ยวกับมะเร็งแล้วเขาก็พูดในโทรศัพท์ว่าเขาคือทรมาน ครับก็ทรมานครับ
ชมครับและนี่คือหลักฐานที่ท่านผู้กำกับกับพี่ทนายยืนยันว่าทุกอย่างชอบธรรม
อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนี้ช่อง8ได้หลักฐานอีกชิ้นหนึ่งมาคือวันนี้มีการถกเถียงกันผมว่าดีมากนั่นก็คือว่าเรามีความรู้ด้วยเวลานักกฎหมายเขาถกเถียงกัน
ค่ะ
ถ้ามันไม่มีการเซ็นป้าติ๋มอาจจะไม่ได้เพราะตอนแรกเราได้อีเมลมาจนวันนี้ท่านผู้กำกับเองท่านก็ดีมากท่านบอกพินัยกรรมตัวจริงมีทนายเขาก็เซ็นรับรองเอ็มมานูเอลฝรั่งคนนี้ก็ดีมากเซ็นรับรองแล้วยินยอมยกสมบัติให้ป้าติ๋มทั้งหมดคุณผู้ชมครับนี่คือนาทีสำคัญนะครับ
ใช่ค่ะ
แคทเธอรีนเดินทางไปเซ็นพินัยกรรมครับเพื่อจะยืนยันว่าเธอมีสติสัมปชัญญะไม่มีใครหลอกเธอป้าติ๋มได้สมบัติด้วยความเต็มใจของแคทเธอรีนจริงๆเปิดวงจรปิดหลักฐานสำคัญอีกชิ้นหนึ่งขึ้นมาฮะที่ช่อง8ไปเจาะคดีนี้ นี่คือนาทีแคทเธอรีนวันที่เท่าไหร่นะครับเมย์
26 เมษายนค่ะที่เธอออกจากบ้านนะคะซึ่งไปสอดคล้องกับข้อมูลของทนายความของแคทเธอรีนที่ให้ปากคำกับทางด้านผู้กำกับสภ.เกาะสมุยเอาไว้นะคะว่าเธอได้เดินทางไปที่สำนักทนายความวันที่
นี่ฮะ
26 เมษายนคือ 3 วันก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเนี่ยนะคะเพื่อที่จะไปทำพินัยกรรมมอบทุกอย่างให้กับป้าติ๋มค่ะ
นี่ เพราะฉะนั้นในภาพนี้ให้คุณผู้ชมดูลำดับนะฮะและถ้าคู่กับฉบับพินัยกรรมลายเซ็นที่ถูกเซ็นอย่างถูกต้องตามกฎหมายเอามาคู่กัน มันจะเป็นการบอกเลยว่าแหม่มขับรถเองก็ได้ สติสัมปชัญญะแหม่มมีครบทุกอย่าง
ค่ะ
พี่ทนายเองก็ยืนยันวันนี้จริงเราเจอพี่ทนายด้วยแต่พี่ทนายขอไม่ชี้แจงอะไรบอกว่าท่านผู้กำกับพูดตามนั้นเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบคุณพี่ทนายด้วยเพราะจะเป็นคนทำหน้าที่เรื่องเอาสมบัติทั้งหมดให้กับทางด้านป้าติ๋มนาทีนี้คือรถของแหม่มคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมทีมงานลองเปลี่ยนภาพขวามือทันไหมเอ่ยภาพที่แหม่มถ่ายคู่กับรถเก๋งสีแดงอะรถคันนี้เพิ่งถอยป้ายแดงลองเปิดคู่กันนะกับวงจรปิดทีมงาน ปรากฏว่าที่เราไปได้หลักฐานก็คือแหม่มถ่ายคู่กับรถป้ายแดงแล้วรถคันนี้ก็คือรถที่แหม่มออกไปหาพี่ทนายแล้วก็เซ็นพินัยกรรมร่วมกับเอ็มมานูเอล เพราะฉะนั้นนี่คือนาทีสำคัญนะฮะที่แหม่มไปเซ็นพินัยกรรม
ใช่แล้วก็รถคันนี้ก็เป็นคันที่แหม่มแคทเธอรีนยกให้ป้าติ๋มด้วย
ยกให้อีก ขอเปิดภาพเอ็มมานูเอลตอนขี่รถตามป้าติ๋มคู่ขนานขึ้นมาหน่อยสิครับเอามาคู่กันนะฮะแล้ววงจรปิดยังค้างเอาไว้อยู่รถตอนไปทำพินัยกรรมยังค้างเอาไว้ วันนี้ต้องชี้แจงแทนเอ็มมานูเอลหน่อยเพราะป้าติ๋มก็ขอมาอยากให้คนไทยเข้าใจเอ็มมานูเอลอย่างนี้ว่าแกเป็นคนดีแล้วเอ็มมานูเอลเมื่อคืนร้องไห้คือเหมือนกับประมาณว่าคนอาจจะเข้าใจเขาผิดคือเอ็มมานูเอลเมื่อวานเนี่ยแกหัวเสียจริงๆแล้วแกก็วีนใส่นักข่าวโดยเฉพาะช่อง8แต่วันนี้เอ็มมานูเอลก็อย่าโกรธกันเราก็ทำหน้าที่คุณก็มีหน้าที่ที่เมื่อวานนี้คุณก็ดันเหมือนกับปิดบ้านเขาเลยถูกไหมฮะจนทุกคนงงหมดว่าเอ้าเอ็มมานูเอลมายังไงวะเนี่ย สุดท้ายป้าติ๋มยืนยันว่าเอ็มมานูเอลดูแลป้าดีและป้าไม่ได้รับอันตรายป้าปลอดภัยแล้วณวันนี้